มันมีบทความที่ถูกพิมพ์ตีพิมพ์ในนิตยสารหรือวารสารที่ชื่อว่า Time นะครับนิตยสารรายสัปดาห์เนี่ย Time ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะพี่น้อง ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขาระบุเอาไว้เนี่ยพี่น้องไปดูได้นะผมก็ไม่เคยไปเปิดวารสารเล่มนี้ดูนะเขาบอกว่าระบุเอาไว้ในหน้าที่ สามสิบสอง หน้าที่ สามสิบสามเนี่ยตีพิมพ์บทความเรื่อง Who Were History Great Leaders ใครคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ ไม่ใช่มุสลิมเขียนนะพี่น้อง ไม่ใช่มุสลิมเขียนนะแต่เป็นนักจิตวิเคราะห์ชาวอเมริกันคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่าจูลมาสเตอร์แมนนะครับจูลมาสเตอร์แมนนะครับ เขาได้วางหลักเกณฑ์กว้างๆในการคัดเลือกว่าผู้ที่จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลได้เนี่ยนะต้องมีการปฏิบัติสามหน้าที่ต่อไปนี้ให้สำเร็จพี่น้องมาดูนะว่าอะไรบ้างนะครับหนึ่งให้ความเป็นอยู่ที่ดีแก่ผู้ที่อยู่ใต้การปกครองนะครับสองสร้างระเบียบทางสังคมทำให้คนอยู่อาศัยในนั้นมีความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยนะครับและสามสร้างระบบความเชื่ออย่างหนึ่งให้สังคมอย่างมั่นคง ซึ่งเขาเองก็ได้วิเคราะห์ในรายละเอียดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจากหลักกำหนดที่เขาเองเนี่ยได้พยายามตั้งเป็นมาตรฐานเนี่ยนะครับเพื่อที่จะดูว่าใครสมควรที่จะถือว่าเป็นคนที่เป็นจุดสุดยอดของมหาบุรุษโลกผู้ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ เขาก็เลยไปค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับปรากฏว่าเขาก็ไปเจออย่างมหาตมะคานธีนะครับเขาบอกว่าคนเนี้ยก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่โดดเด่นมากในเรื่องของการเป็นผู้นำ นะครับในข้อที่สอง คืออะไรครับสร้างระเบียบให้สังคมมหาตมะคานธีเขาพยายามสร้างระเบียบให้สังคมเนี่ยได้รู้สึกมั่นคงปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับขณะที่พระเยซูพระพุทธเจ้าตามคำกล่าวอ้างเขาเนี่ยนะครับเป็นผู้นำในข้อที่สามคือการสร้างระบบความเชื่อ ให้กับสังคมเพราะสังคมเริ่มมีความเชื่อที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงได้นะครับแต่เขาบอกว่าไปดูทั้งหมดแล้วนี่นะไม่มีใครครบทั้งสามประการยกเว้นชายที่ชื่อว่ามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เขาได้รวบรวมเรื่องเกี่ยวกับการให้การเป็นอยู่ที่ดีแก่ผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองแสดงว่าท่านนบีเป็นนักปกครองนะพี่น้อง เป็นนักปกครองแผ่นดินนะครับและท่านนบีเองก็ยังสร้างระเบียบทางสังคมเนี่ยทำให้คนรู้สึกอาศัยคนที่อาศัยอยู่ในเมืองเนี่ยรู้สึกปลอดภัยตอนที่ท่านท่านนบีได้ตั้งรัฐมาดีนะนบีต้องอพยพจากมักกะมาเมดีนะเนี่ยดูเหมือนไม่ดีนะครับเพราะอะไรล่ะลี้ภัยทางการเมืองหรือว่าทำให้บ้านท่านนบีเนี่ยถูกยึดครองมันดูเหมือนเป็นผู้ที่ถูกขับไล่ออกจากบ้านเมืองด้วยซ้ำนะครับแต่พี่น้องเชื่อไหมครับหนังสือเล่มนี้นะครับอัรรอฮิกุลมักตูมในช่วงท้ายๆและหลังจากสงครามตะบุกนะครับมีหัวข้อว่าผู้คนเข้ารับอิสลามเป็นกลุ่มๆมีคนเนี่ยที่เป็นชาวบ้านเนี่ยเขาคุยกันนะครับและซอฮาบะห์ได้ยินเขาคุยกันบอกว่าเออเนี่ยรู้จักมุฮัมมัดไหมเนี่ย มุฮัมมัดเนี่ยนะแปลกมากเลยเป็นเด็กกำพร้านะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายเลยนะแต่ทำไมคนไปฟังมุฮัมมัดอะไรกันเยอะมากผลประโยชน์มันคืออะไรและที่สำคัญเองเนี่ยเขาก็งงว่าเอ๊ะทำไมคนถึงไปเชื่อมุฮัมมัดเยอะมากเยอะถึงขั้นที่พ่อของเขาก็ไปเชื่อมุฮัมมัดด้วยเพราะเขาบอกว่าอะไรครับมุฮัมมัดนำมาซึ่งความเมตตา สร้างความเป็นพี่เป็นน้องกับคนที่เคยเป็นศัตรูกันมาก่อนเผ่าเอาส์เผ่าคอซรอจเบื้องหลังคือชาวยิวเนี่ยที่คอยขายอาวุธแล้วก็มาถล่มห้ำหั่นกันตัวเองก็ได้รับกำไรจากการขายอาวุธให้เอาส์คอซรอจเนี่ยทะเลาะกันพี่น้องคุ้นๆไหมเหมือนประวัติศาสตร์บางอย่างมันจะวนกลับมาแบบนั้นนะนะท่านนบีมาสร้างความสัมพันธไมตรีระหว่างเผ่าที่เคยเป็นปัญหากันมาเป็นสิบสิบปีนะครับแต่มาสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นจนกระทั่งทำให้ความมั่นคงเนี่ยนะครับต้องต้องติดตามนะว่ามุฮัมมัดเอาอำนาจมาจากไหนแล้วได้รับอะไรที่เป็นผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองเหรอหรือเรียกร้องไปสู่การสักการะตัวเองเปล่าเลยครับท่านนบีมุฮัมมัดเรียกร้องไปสู่การสักการะต่อพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวซึ่งมันมีรากฐานมันมีมูลมาแต่แต่ดั้งเดิมอยู่แล้ว ถ้าเราจะย้อนกลับไปในมิติของความเชื่อนี่นะครับรายละเอียดระบุเอาไว้ครับผู้คนมีการพูดถึงกันเนี่ยนะครับจนกระทั่งมีการส่งคณะทูตมาเจ็ดสิบคณะเนี่ยทั่วจะบอกทั่วแคว้นอาหรับคาบสมุทรอาหรับเนี่ยยาวไปจนกระทั่งถึงเปอร์เซียยาวจนกระทั่งถึงโรมันเนี่ยนะครับเล่มนี้บอกพี่น้องเล่มนี้บอกในรายละเอียดเอาไว้เนี่ยจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเขาต้องมีการคัดบุคคลที่มีอิทธิพลเนี่ยหรือเป็นผู้นำมหาบุรุษโลกเนี่ยมุฮัมมัดอันดับ number one พี่น้องอันดับหนึ่งคนทั่วไปเขายังนับถือท่านนบีมุฮัมมัดขนาดนี้และมุสลิมเราเราล่ะพี่น้องเราจะไม่มีความรู้สึกว่าเราต้องศึกษาแล้ว ต้องเรียนรู้แล้วและเอาวิถีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาอยู่ภายใต้ภายใต้การดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ยมันคงมันคงจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับดังนั้นยืนยันในคำพูดที่อาจารย์นาอีมพูดอาจารย์อับดุลวะเฮดพูดนะฮะอาจารย์ยูซุฟเองแล้วก็อาจารย์รอซิกีนเองได้พูดเนี่ยว่าจำเป็นพี่น้องวาญิบแล้วจำเป็นทำไมล่ะพี่น้องลองนึกดูนะครับพี่น้องจะสร้างความรักระหว่างเราเนี่ย กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างไรถ้าเราไม่ได้ศึกษาประวัติของท่าน เป็นไปไม่ได้พี่น้องอยู่ๆคนคนหนึ่งจะบอกโอ้ฉันรักนบีมุฮัมมัดเหลือเกินแต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยเคยอยู่ในมิติที่จะต้องถ่ายมูลออกมาเนี่ยนะไม่ต่างอะไรกับมูลสัตว์นะพี่น้องพี่น้องฟังดูแล้วอาจจะตกใจเพราะอะไรล่ะนบีต้องกินผักกินหญ้ากินกิ่งไม้ในวันที่ถูกปิดล้อมถึงสามปีในชาบอบีตอลิบ ในชาบมุตอลิบคืออะไรล่ะมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่านบีปกป้องศาสนาทุ่มเทขนาดนั้นถ้าหากว่าไม่มีท่านนบีที่คอยปกป้องศาสนาขนาดนั้นเนี่ยวันนี้อิสลามไม่ไม่มาถึงเรานะพี่น้องและพี่น้องลองนึกดูจินตนาการดูว่าถ้าวันนี้อิสลามไม่มาถึงเราสังคมจะได้รับความเสียหายขนาดไหนหรือเราเองเนี่ย พี่น้องไม่ต้องไปดูใครไกลนะครับดูตัวเราเองเนี่ยว่าถ้าวันนี้อิสลามไม่ได้มาอยู่ในการดำเนินชีวิตของพวกเราเนี่ยวิถีเราจะเป็นยังไงพี่น้อง ถ้าเราเป็นวัยรุ่นเยาวชนเนี่ยโอกาสในการที่จะไปข้องเกี่ยวกับอบายมุขนี่เยอะมากเพราะมันเอามาอยู่บนดินกันหมดแล้วพี่น้อง เอามาอยู่บนดินกันหมดแล้วเรื่องอบายมุขเรื่องยาเสพติดตอนจนกระทั่งคนไทยกลายเป็นวัยรุ่นดูไบไปแล้วพี่น้อง นะคนไทยเป็นวัยรุ่นดูไบผมว่าอาหรับมาเมืองไทยก็คงงงนะว่าเออมานิยมอะไรกันมานิยมใส่เสื้อเป็นอารมณ์อาหรับอะไรกันปรากฏคนละใบกันกับที่เขาเข้าใจนะพี่น้องใบกระท่อมใบกัญชาอะไร ถ้าเอาถ้าเราไม่มีศาสนามาเป็นกรอบพี่น้องหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วเราก็คงจะอดโชว์ความสวยงามสำหรับสตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่กรอบที่ท่านนบีมุฮัมมัดต้องเข้มแข็งวะมาอะลารอซูลิอิลลัลบะลากุลมูบีนที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้รับการ มอบภารกิจอันหนักอึ้งเนี่ยจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยให้นำคำสอนอิสลามเนี่ยมาสู่บรรดาผู้คนเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยพันสี่ร้อยกว่าปีมาแล้วพี่น้องแต่ยังคงมีคนกล่าวถึงไม่ใช่กล่าวในมุมไม่ดีนะแต่กล่าวในมุมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดกล่าวในมุมการศอลาวาตนบีโดยเฉพาะวันนี้วันศุกร์นะพี่น้องศอลาวาตนบีอย่าขาดจากปากเลยนะโดยเฉพาะเราเองเนี่ยคณะวิทยากรทีมงานพนักงานเองเนี่ยห้ามลืมห้ามขาดจากการศอลาวาตนบีเลยเรากำลังคุยเรื่องนบีไม่ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยังไงไม่ศอลาวาตนบีไม่ได้นะพี่น้องและการศอลาวาตนบีให้มากในวันศุกร์เนี่ยท่านนบีส่งเสริม และจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายจากการที่เรานั้นได้ทำการศอลาวาตนบีดังนั้นพี่น้องที่รับชมรายการอยู่นะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ยังไม่ได้มีครอบครองนะครับพี่น้องวาญิบเลยนะจำเป็นเลยนะที่พี่น้องจะพยายามในการครอบครองผมไม่ได้หมายถึงหนังสืออัลรอฮิกุลมักตูมนะครับแต่ครอบครองความรักที่จะมีต่อท่านนบีให้ได้ทำไมล่ะเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องได้ศึกษาในรายละเอียดพี่น้องจะรู้ว่า มันคือความหอมหวานซะลาซุนมันกุนนะฟีฮิวะญะดะฮะลาวะตัลอีมานสามประการพี่น้องใครก็ตามที่มีในครอบครองเนี่ยเขาจะพบกับความหอมหวานของอีมาน พี่น้องลองพิจารณาซิว่าไอ้สามประการนี้เนี่ยใช่เราหรือเปล่านะครับประการที่หนึ่งอันยากูนัลลอฮะวะรอซูลูฮูการที่อัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยนะอาฮับบะอิลัยฮิมิมมาซิวาฮุมาเป็นที่รักสำหรับเขามากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วพี่น้องผมอย่างที่ผมตั้งคำถามพี่น้องจะรักอัลลอฮ์รักรอซูลโดยไม่ศึกษาเรื่องราวของอัลลอฮ์ไม่ศึกษาเรื่องราวของรอซูลนะ ภาษาอาหรับเขาเรียกมุสตาฮีล ภาษาอังกฤษเขาเรียก impossible เป็นไปไม่ได้ที่พี่น้องจะมีความรักต่ออัลลอฮ์ต่อรอซูลโดยที่พี่น้องไม่ศึกษามาก่อนพี่น้องไปดูสิวันนี้ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อเอ่อของเล่นในยุคสมัยนี้นะที่เด็กๆเขาชอบกันเหลือเกินนะอย่าว่าแต่เด็กนะผู้ใหญ่ก็ชอบนะ และของเล่นแพงด้วยนะตัวละเป็นหมื่นนะพี่น้องลาบูบูพี่น้องรู้จักไหม แบบแล้วมันมีประวัติอะไรลาบูบูเนี่ยมันมาสร้างรอห์มะตัลลินอาลามีนเหรอมันมาทำอะไรให้มันเกิดความเมตตาให้กับสังคมโลกโอ้เราทุ่มกันนะพี่น้องทุ่มกันนะแล้วก็อะไรนะไอ้ตุ๊กตาสุ่มแล้วก็เป็นการพนันด้วยนะพี่น้องแต่สังคมมานิยมกันอะไรกันมาเล่นกันมาจับจ้องกัน รักกันเฉยๆเลยนะครับหรือจะไปติดตามดาราที่เขาออกมาแสดงความบันเทิงอะไรบางอย่างแล้วเราก็เรียกว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเราก็รักในสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วไหนล่ะพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอยู่ตรงไหนในส่วนของร่างกายเราตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอหรือตรงไหนหรือมันควรจะต้องอยู่ตรงไหน มันจะต้องอยู่ในทุกตรงพี่น้องการกินของเราก็ต้องเหมือนนบี การมองของเราก็ต้องเหมือนนบีการพูดของเราก็ต้องเหมือนนบีการฟังของเราก็ต้องเหมือนนบีวิถีที่เราจะดำเนินชีวิตเนี่ยเราต้องพยายามให้เหมือนนบีเพราะอะไรครับกานะคุลุกุฮุลกุรอาน เพราะการที่เราทำให้ชีวิตของเราไปเหมือนนบีเนี่ยทำให้ชีวิตของเราไปเหมือนกุรอานไงพี่น้อง แล้วการที่เราชีวิตของเราไปเหมือนอัลกุรอานก็คือบุคคลที่อัลลอฮ์รักไงแล้วก็จะเป็นบุคคลที่รับการการันตีว่าเป็นชาวสวรรค์ไงพี่น้องดังนั้นไม่ศึกษาประวัตินบีไม่รักนบีพี่น้องผมบอกแบบนี้แหละถ้าพี่น้องไม่ศึกษาพี่น้องจะรักได้ยังไงพี่น้องคนที่เขารักนักฟุตบอลนักกีฬาคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเปิด YouTube แป๊บเดียวได้โล่ทองโล่เงินนะครับ <laughs> แล้วก็ได้โล่เป็นเป็นเพชรไปด้วยนะเพราะว่ามีคนติดตามเป็นหลักล้านนะครับและผมเชื่อนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่นะไม่ใช่ล้านคนติดตามอ่ะ และไม่ใช่ทาง YouTube นะครับไม่ใช่ทาง Instagram ไม่ใช่ทางทุกวิถีทางสำหรับผู้ศรัทธานะดังนั้นพี่น้องครับศอลาวาตนบีไม่เคยถูกหายไปจากโลกใบนี้นะครับยังคงมีการศอลาวาตนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดตลอดเพราะเวลามุสลิมเขาละหมาดนี่เขาก็กล่าวอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดจนกระทั่งจบนี่นะครับเพื่อเป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าลิ้นหัวใจวิถีการดำเนินชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาเขาจะมีความผูกพันกับท่านนบีมุฮัมมัดไปตลอดผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยคนไม่ใช่มุสลิมไม่เข้าใจนะครับแล้วอยากเข้าใจด้วยว่าอะไรกันที่ทำให้มูฮัมมัดผูกหัวใจของเขาไว้กับบรรดาบรรดาเหล่าผู้ศรัทธามุสลิมทั่วโลกในขนาดนี้ในทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่วันที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้รับการประทานคำสอนบัญญัติที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าตราบจนกระทั่งวันกิยามะห์จะมีคนรักท่านนบีตลอดใช่เราหรือเปล่าล่ะพี่น้อง ใช่เราหรือเปล่าที่เป็นคนที่มีความรักต่อท่านนบีและเป็นคนที่ท่านนบีรักหากว่าเรามีความรักต่อท่านนบีรักข้างเดียวเนี่ยมันก็ไม่สวยงามนะครับก็ต้องหวังที่จะได้รับความรักจากนบีตอบและคนที่ได้รับความรักจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยผมเชื่อว่าหนึ่งในนั้นคือคนที่อ่านอัลรอฮิกุลมักตูม คนที่ศึกษาอัลรอฮิกุลมักตูมคนที่มีฮะลากอที่บ้านแล้วก็นั่งอ่านไปกับลูกเนี่ยว่าภาพรวมของสังคมญาฮิลียะห์เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะลูกแล้วท่านนบีมุฮัมมัดก่อนจะเสียชีวิตมันเป็นยังไงนะลูกผมเองเนี่ยฟังลูกมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับที่โรงเรียนเขามีการจัดในช่วงนี้เลยนะครับแล้วเนี่ยผมผมขออนุญาตฝากไปถึงผู้ปกครองอิกเราะห์เลยนะครับเพราะว่าลูกผมเรียนอยู่ที่นั่นแล้วก็ผู้ปกครองหลายคนเนี่ยกำลังอยู่ในเหตุอยู่ในช่วงโครงการซีรอตุนนบีนะครับ เขาจัดโครงการซีรอตุนนบีพอดีเลยนะครับเป็นโครงการที่จะให้เด็กเนี่ยมาทบทวนชีวชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่จะให้เด็กได้เข้าถึงในแต่ละช่วงแต่ละตอนเนี่ยลูกผมมาเล่าให้ฟังว่าโอ้ฟังคุณครูเล่าน้ำตาไหลกันหมดเลย ไม่ใช่ครูดุนะครับแต่เล่าแล้วซึ้งตอนเหตุการณ์ตออิฟผมก็ถามว่าแล้วคุณครูเล่าอะไรให้ฟังบ้างบอกจำไม่ได้ร้องไห้อยู่นะครับเรื่องราวมันซึ้งเขาบอกเรื่องราวมันซึ้งมากท่านนบีทุ่มเทมากโดนก้อนหินปาจนกระทั่งเลือดนี่ไหลลงมาถึงเท้าและได้รับความเดือดร้อนต่างๆนานาเหล่านี้นี่พี่น้องอัลรอฮิกุลมักตูมและผมอยากจะให้พี่น้องเนี่ยอยากจะให้ลูกฝึกอ่านใช่ไหมลูกเริ่มอ่านหนังสือได้แล้วใช่ไหมหนังสืออื่นๆที่หลังอันนี้ก่อนเลยพี่น้อง แล้วก็ตั้งรางวัลให้ลูกไปเลยหน้าละห้าบาท ถ้าหากว่าพันหน้านี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับ ห้าพัน บาทนะครับก็แล้วแต่พี่น้องเอาเป็นกิจกรรมที่ผมอยากจะส่งเสริมกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่านี่คือสามัญประจำบ้าน ที่บ้านมุสลิมทุกบ้านเนี่ยควรจะต้องมีอรอฮิกุลมักตูมติดเอาไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้มาศึกษากันมาฮาลากอกันและทำให้หัวใจของคนในบ้านเนี่ยมีความรักมีความผูกพันกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่นะครับเหมือนกับที่บรรดาซอฮาบะห์เขามีความรักมีความผูกพันกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากมาย